สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวนนท์สะออนเนาะครับเนาะ พ้อกันช่วงเวลาใกล้สิเที่ยงแบบนี้ หรือว่าช่วงเที่ยงเนาะครับเนาะ บ่าวนนท์ก็มีเมนูมาแนะนำครับผม เป็นขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเนาะครับเนาะ ใส่ลูกชิ้นปลาลูกเล็กเนาะครับเนาะ บ่าวนนท์ก็มีข้อผิดพลาดในการทำคลิปเนาะครับเนาะ นึกว่าเจ้าของกดทำคลิปส่วนผสมอีหยังต่างๆ ที่แท้บัดใดบ่ได้กดครับ โอ้ย คุยไปตั้งบักโดน คุยไปตั้งบักยาวเนาะครับเนาะ ก็เลยได้มาส่ำนี้ ก็ขอโทษขออภัยคนที่รอรับชมหรือว่าเพื่อนๆ น้าๆ ทุกคนนะครับเนาะ คลิปหน้าบ่าวนนท์สิขอแก้โตใหม่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวนนท์ก็เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัย คลิปหน้าสิแก้โตใหม่แล้วก็สิเฮ็ดให้ดีกว่านี้เนาะครับเนาะ หวังว่าสิบ่ว่ากันเนาะครับเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์แหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนนท์ก็ขอตัวลาไปก่อน พร้อมกับเมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องใส่ลูกชิ้นปลาเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ก็ขอโทษอีหลี กรรมวิธีส่วนผสมอีหยังบ่าวนนท์ผิดพลาดในตอนทำคลิปไป ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เห็น โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนนท์ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้สบายดี สวัสดีครับผม